ลัทธาสุขิตา ท่านทั้งหลายทั้งชายและหญิง จงเป็นผู้มีประโยชน์ อันได้แล้วถึงแล้วซึ่งความสุข วิรุณหพุทธศาสเน เจริญในพระพุทธศาสนา อโรคาสุขิตาโหทา ไม่มีโรคถึงแล้วซึ่งความสุข สหสัพเพ หิยาติภิ พร้อมกับด้วยญาติทั้งหลายทั้งชายและหญิง จงรักษาศีลให้บริบูรณ์ สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนะมัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ มาตา ปิตุคุณังอหังวันทา ข้าพเจ้ากราบวันทา บิดามารดาผู้มีพระคุณโดยความเคารพ คารุ
อุปัชฌายาจาริยคุณัง อาหังวันทามิ ข้าพเจ้ากราบวันทา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีพระคุณโดยความเคารพ
วันนี้ตอนบ่าย มีนั่งสังฆทานกันเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงถึง3 โมง พระก็ลงอุโบสถวันนี้ ลงอุโบสถขึ้นฟังพระปฏิโมกข์ แล้วตอนหัวค่ำเวียนเทียน ประมาณ3 ทุ่มเนี่ยนะ ประมาณ3 ทุ่มตีระฆัง แล้วใครจะมาเวียนเทียนโดยทั่วไปอ่ะทุกวัดแต่ส่วนใหญ่นะวันนี้เขาจะเวียนเทียนบางทีก็5 โมง 6 โมงทุ่มหนึ่งเวียนเทียนกันแล้วแต่ ทั่วไป วัน สำคัญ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 ของพระพุทธศาสนามีมาฆวิสาขะอาสาฬหะ3 วันนี้ เป็นวันที่สำคัญสำคัญ
ครับ ก็ ที่เป็นซองผ้าป่านะครับที่จะนำไปทอด ที่ ตำบลสร้อยทองนะครับ อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ อันนี้นำผู้บริจาคก็คุณวิวันธนานะครับสำเภากลาง ลำเภากลางรอโรงเรียนบรรหาร7นะครับ อันนี้ถ้า แล้วก็อีกคนหนึ่งในนามผู้บริจาคคุณนิสาศรีนวล นะครับอันนี้ก็ไปที่เดียวกันแต่อันนี้ถ้าไม่มีคนมารับ นะครับทางผมก็จะร่วมอนุโมทนาทำบุญลงนักเอาไว้กับแห่งนี้นะครับขอให้บุญกุศลที่ท่านปรารถนาตั้งใจนั้นก็จงได้สำเร็จดังความมุ่งมั่นปรารถนานะครับอันนี้ขอ